จังหวัดอ่างทองจัดโครงการสัมมนาคณะอนุกรรมการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ว่าที่ร้อยตรีสมพูนทรัพย์ กล้าวิกร ผู้อำนวยการสำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เป็นประธานในการสัมมนาคณะอนุกรรมการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นางนงลักษณ์ เกตเวชสุริยา เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า คณะอนุกรรมการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนระดับจังหวัดและระดับอำเภอ เป็นองค์กรหนึ่งของราชการที่มีบทบาทในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องหนี้สินของเกษตรกร ภายใต้ระเบียบว่าด้วยกองทุนหมุนเวียนเพื่อการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน ซึ่งปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องหนี้สินของเกษตรกร โดยนำที่ดินทำกินเป็นหลักทรัพย์ ค้ำประกัน ในการจำนอง ขายฝาก อาชีพเกษตรกรต้องประสบปัญหาภาวะเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ รวมทั้งเงินทุนในการประกอบอาชีพ ทำให้ไม่สามารถไถ่ถอนที่ดินทำกิน ซึ่งเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันคืนได้ ทำให้ที่ดินทำกินต้องตกเป็นของเจ้าหนี้ หรือถูกขายทอดตลาด หรือเป็นของบุคคลอื่น ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาช้านานเกษตรกรไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ รวมทั้งขาดความรู้ในเรื่องกฎหมาย และกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน เป็นแหล่งเงินทุนที่จะช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน ซึ่งถ้าหากเกษตรกรอันเป็นรากฐานของประเทศ มีที่ดินทำกินซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการประกอบอาชีพด้านเกษตรกร ผลิตอาหารบริโภคที่ปลอดภัย มีรายได้มั่นคงถาวร ก็จะมีผลที่ดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ